ดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเนี่ยพาเพื่อนๆมาปลูกผลไม้ ปลูกไม้ป่าปลูกสมุนไพรเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาปลูกอาหารอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เรามีความสนใจเนาะภาษาอังกฤษบอกมี passion <laughs> มีความสนใจนะครับ แล้วก็ ศึกษามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือ ฟักทองพันธุ์เงือกสองใจ ลูกยาวๆ แล้วก็ป้อมๆตรงเนี้ยครับ เหมือนอะโวคาโดพันหนึ่งนะ ที่มันยาวๆนะครับ นี่นะครับ ก็สั่งมาสิบเม็ดเนี่ยเพื่อน แพงนะครับ แพงอยู่ บอกราคาได้ไหม ไม่บอกดีกว่า เพื่อนๆสนใจก็สามารถ
เม็ดละสิบบาท
สิบบาท เอาบอกก็ได้
เม็ดละสิบบาท
บอกก็ได้ บอกก็ได้ อ่านะครับ เม็ดละ เม็ดละสิบบาทครับเพื่อนๆ เนี่ย เม็ดละสิบบาท เขาบอกว่าคุณภาพของฟักทองพันธุ์นี้นะครับ ถึงแม้ลูกจะยาวๆแปลกตานะครับเนาะ เหมือนคล้ายๆหางเงือกเนี่ยนะครับ แต่นะครับของเขาจะ เนื้อเนียนนุ่มนะครับ ไม่มีเส้นออกหวานเล็กน้อย นี่เขา confirm มานะครับ หวานมันนะครับ แล้วก็ สนใจเราก็ปลูกฟักทองบ้านเราปลูกอะไรมาหลากหลายแล้วเนาะเพื่อนเนาะ บ้านพันไม้พอเพียงก็พาเพื่อนมาปลูกแล้วนะครับ ก็จะงามบ้างไม่งามบ้างก็ตามประสานะครับ อันนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ผสมขึ้นมาเองเนาะ พอปลูกแล้วนะครับ พัฒนาสายพันธุ์แล้ว คนปลูกเนี่ยเขาก็นำเสนอว่า อร่อยนะครับเนาะ เราก็เลยสนใจนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้ศึกษาเพื่อจะเรียนรู้การผสมสายพันธุ์ของเราเองบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนมาปลูกครับ เม็ดละสิบบาทครับ เงือกสองใจ ฟักทองพันธุ์ใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ การันตีว่าอร่อยนะครับ เนื่องจากว่า เราต้องปลูกในกระถุงอย่างนี้ แยกถุงปลูกก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่เขาคัดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปแต่งดินแต่งหลุมให้เขาเกิดก่อนนะครับ แล้วก็ไปแต่งดินแต่งหลุมงามๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้พาเขาปลูกลงดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพาะในถุงก่อนครับ นี่ครับ เม็ดขาวๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย นี่คือเม็ดที่เขาเก็บมาใหม่ๆเลยนะครับ ดังนั้นเราก็รีบลงดินเลยนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังชุกนะ ก็ พอเขา ตั้งต้นได้นะครับเพื่อนๆเนาะ เราก็ไปเตรียมหลุมนะครับ ใส่ปุ๋ยแต่งดินงามๆเนาะ พาเขาลงดินนะครับ ทำค้างให้เขาสวยๆนะครับ นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อน เนื่องจากเม็ดมีน้อยและราคาแพงนะครับ เราก็ต้องถนอมเขานิดนึง ฟักทองเงือกสองใจนะครับ ฟักฟักทองที่รูปร่างแปลกตานะครับ การันตีว่ารสชาติอร่อยเนาะ และก็มีความหลากหลายมีความน่าสนใจนะครับ เราก็เลยปันใจนะครับ มาปลูกฟักทองพันธุ์นี้เนาะ ไม่สองใจนะครับ <laughs> วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับฟักทองเงือกสองใจครับ สวัสดีครับ